พวกนายรู้ไหมมีหุ้นจีนกลุ่มหนึ่งที่ทำแพลตฟอร์ม และเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทั้งโลกเลยนะ ตั้งแต่การช็อป กิน เที่ยว จนถึงดูหนังฟังเพลง ซึ่งเราเรียกหุ้นกลุ่มนี้ว่า Tech Platform เริ่มที่ Alibaba ยักษ์ใหญ่แห่ง e-commerce จีน ที่รวมทุกอย่างไว้ใน Ecosystem เดียว ทั้งเถาเป่า Tmall AliExpress Alibaba Cloud Ant Group คือบริษัทที่ขับเคลื่อนธุรกิจออนไลน์ ตั้งแต่ผู้ขายจนถึงระบบชำระเงิน ครบวงจร ควายโชว์ก็มาแรงในฝั่งโซเชียล แอปวิดีโอสั้นคู่แข่ง TikTok ที่มี เอ ไอ สร้างวิดีโอระดับฮอลลีวูด มีรายได้จากโฆษณา ไลฟ์สตรีม และอีคอมเมิร์ซ Tencent Music รวมทุกแพลตฟอร์มเพลงของจีน ตั้งแต่ คิว คิว Music Google Kuwo จนถึง WeSing ให้คนจีนฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ และเข้าถึงคอนเสิร์ตเสมือนจริงในที่เดียว ทริป ดอท คอม เว็บจองทริปครบวงจรอันดับหนึ่งของเอเชีย ครอบคลุมทั้งโรงแรม ตั๋วเครื่องบิน รถเช่า ทัวร์ และกิจกรรมทั่วโลก Kingsoft บริษัทซอฟต์แวร์ ดับเบิลยู พี เอส Office และ Kingsoft Games ที่กำลังผลักดันธุรกิจคลาวด์และนวัตกรรมซอฟต์แวร์ของจีน ให้แข่งขันระดับโลกได้ และไป่ตู้ Search Engine อันดับหนึ่งของจีน ที่กำลังพัฒนา เอ ไอ Cloud และรถไร้คนขับ Apollo Go เปลี่ยนโลกเทคโนโลยีของจีน ให้เข้าสู่ยุคอัจฉริยะเต็มตัว
ที่สำคัญ ตอนนี้คนไทยอย่างเราก็สามารถลงทุนได้แล้วผ่าน DR23 ที่ออกด้วย InnovestX ลงทุนหุ้นนอกได้ง่ายๆ เหมือนซื้อหุ้นไทย ไม่ต้องเปิดพอร์ตต่างประเทศ และไม่เสียภาษีหุ้นต่างประเทศ